เมนูวันนี้นำเสนอน้ำพริกปลาทู เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ เริ่มจากทอดปลาทูครับผม คั่วพริกครับ หอมกระเทียมครับ คั่วพอให้หอมนะครับ นำพริกกับกระเทียมที่ได้นำมาโขลกครับ โขลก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 ครับ ขอหยาบๆละเอียดครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ นำเนื้อปลาทูครับ ใส่ลงไป แล้วก็โขลกครับผม โขลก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  ขั้นตอนต่อไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำมะนาวครับ คลึงคลึงคลึงครับ ต้นหอมผักชีครับ ตกแต่งให้สวยงาม ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ กินกับผักสด เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ